สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้เราจะหาเงินนะครับ ด้วยการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet กับแอปเล่นเกม Sodoku นั่นเองทุกคนนะ ก็เป็นแอปหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้เยอะมากทุกคนนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นนะครับจะทำในส่วนของภารกิจ แล้วก็ช่องทางต่างๆ ที่เขาแนะนำให้เราทำหรือเปล่า ถ้าเราสามารถที่จะทำทุกช่องทางที่เขาแนะนำให้เราทำนั้น ผมนะบอกเลยว่าคุณนั้นจะสามารถที่จะหาเงินได้เร็ว แล้วก็ได้เยอะนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตในส่วนของ เกมนี้กันเลยนะครับ เกมนี้นะครับถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Lucky Game อันนี้เลยนะครับ Lucky Game นะครับกดเข้าไปเลยนะ เกมนี้เป็นเกม Sodoku นะครับSodoku ตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะอันนี้คือเป็นในส่วนของหน้าตาของ หน้าแดชบอร์ดหรือหน้าหลักของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะว่าสามารถทำเงินได้จริง ๆ นะครับนี่ทุกคนนะ ผมถอนไปแล้วนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะ 271 บาท 24 บาท 81 บาท 36 บาท 63 บาทนะอันนี้คือเงินเข้าหมดแล้วนั่นเองนะครับผมนะ เล่นมาตั้งแต่เดือน 8 อันนี้ก็คือเดือน 9 เมื่อวันที่ 9 เดือน 9 ที่ผ่านมานะครับตรงนี้นะ วันนี้วันที่ 20 ใช่ไหมเราก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้แล้วนะเพราะว่าการถอนเงินขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาท ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ในบัญชีของเกมนี้อยู่ที่ 38 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับทำไมเราถึงไม่สามารถถอนได้ทั้งหมดนี้ เพราะว่าเลเวลของเราอยู่ในเลเวลที่ 14 เลเวลที่ 14 นั้นสามารถถอนได้ 1.2%นะ จากเงินตรงนี้ก็จะกลายเป็นแค่ 38 บาทจุด25 สตางค์นะครับ นี่ทุกคนนะ ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่ 26จนถึง 40 ละ เราก็สามารถถอนได้ 1.5%จาก 38 ก็จะกลายเป็น 47 นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเราอยู่ในเลเวลที่ 100 นี่นะ 85ถึง100 ก็สามารถถอนได้เต็มจำนวน ถ้าเรามีอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทตรงนี้ก็สามารถถอนได้ 3,187 บาท เหมือนกันหมดเลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ การถอนเงินอย่างที่ผมบอกนะว่ามีแค่ช่องทางเดียวก็คือ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมนะ ฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถที่จะกดโหลดได้เลยนะใต้คลิปนี้ ถ้าคุณไปค้นหาเองในส่วน Google Play Store จะไม่เจอนะ อันนี้ผมบอกเลยนะ ก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเล่นเกมกันเลย แล้วก็เมนูวิธีการต่างๆ ที่เราสามารถที่จะหาเงินได้เนาะ ก็กดคำว่าเริ่มเกมตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือเกมเนาะ เกมโซโดโกะนะเราก็หาในส่วนของอันไหนที่ว่ามันไม่มีนะ อันนี้คือเพนด้านะครับโอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นในส่วนของสีนี้นะครับ แต่ว่ามันจับเวลาอยู่นะเหลือ 19 วินาทีแล้วทุกคนนะ ผมก็มัวแต่พูดอยู่ได้นะครับ จน ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้นะครับทุกคนนะสีเขียวมีสีนี้ไม่มีนะครับเวลาใกล้จะหมดแล้วทุกคนนะถ้าเวลาหมดเดี๋ยวผมจะบอกนะฟังก์ชันในการเติมเวลานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะรอให้เวลาหมดก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ทุกคนหมดแล้วเนาะถ้าเราหมดเวลาก่อนนะแล้วว่าเราอยากต่อจากที่เดิมเมื่อกี้เราก็กดคำว่าเพิ่มเวลาด่านตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะก็เพิ่มมาอยู่ที่30วินาทีด้วยกันทีนี้เราก็ต้องรีบแล้วล่ะนะครับผมในการที่เราจะเล่นเกมนี้เนาะอันนี้ขาดในส่วนของสีชมพูกับสีอันนี้นะครับผมนะ สีชมพูนะครับแถวนี้น่าว่าได้อยู่นะสีชมพู แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวเราไปหาเวลาเพิ่มได้อยู่นะตรงนี้นะครับ ก็ขาดไปตรงนี้เหรอ แล้วก็ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยดีอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ สีหมดเวลาต่อทุกคนนะเริ่มใหม่รู้สึกว่านะครับโอ้โหตานี้ทุกคนนะคือมันค่อนข้างที่จะยากนะคือเวลาน้อยแต่ว่ามีตัวเลือกเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่แล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ นี่ทุกคนนะก็เสร็จสิ้นแล้วในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ล่ะก็คือเป็นในส่วนของ กบนะกบก็ เหลือ2ที่อันนี้ก็คือกบ แล้วก็อันนี้คือกบนะครับแล้วก็อันนี้คือในส่วนของ อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นในส่วนของ สีฟ้ามีสีนี้ไม่มีนะครับโอเค แล้วก็ตรงนี้ล่ะตรงนี้ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็เพิ่มเวลาใหม่เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จสิ้นในส่วนของตานี้นะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมจะต่อเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไม่พูดมากแล้วกันในส่วนของตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะทำให้ช้าเกินไป อันนี้เหรออันนี้นะครับ ส่วนของนี้ โอ้ทุกคนนะแพ้ไปทุกคนนะ ผมไม่เล่นเลยทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปทุกคนนะ ถ้าเราชนะไปนะเราก็จะได้ในส่งเหรียญเข้ามาทุกคนนะโอ้โหเสียดายมากเลยเมื่อกี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะต่อมาทุกคนนะคือถ้าเราเล่นเกมผ่านนะครับเราก็จะได้รับในส่งเหรียญใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไปเล่นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวว่าถ้าหากว่ามันผ่านไปผมจะแคปหน้าจอให้ดูนะครับ ปรากฏว่าก็ยังแพ้อยู่ดีทุกคนนะผมขอไม่ต่อแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปเนาะก็อันนี้คือเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะหาเหรียญนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นชั้นหนังสือนะครับก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับอันนี้คือเป็นกฎกติกาการแนะนำเพื่อนว่าเราจะได้รับเหรียญก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้นทำในส่วนของระดับที่เท่าไหร่แล้วก็ทำอะไรไปบ้างเนาะหนึ่งเลยคือเมื่อเราเชิญเพื่อนไปแล้วก็เพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์การเชิญของเราเราจะได้ 4,000 คะแนนแล้วก็เมื่อเพื่อนเล่นจนถึงระดับที่7เราจะได้ 6,000 คะแนน เมื่อเพื่อนเล่นจนถึงระดับที่ 20 เราจะได้ 10,000 คะแนน แล้วก็เมื่อเพื่อนเล่นจนถึงที่ระดับที่ 40 เราจะได้ 20,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ กดคำว่าเชิญทันที แล้วก็คัดลอกเนื้อหา แล้วก็คัดลอกลิงก์นี้ และส่งไปยังเพื่อนของคุณทันทีได้เลยนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับคัดลอกรหัสเชิญของคุณด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนของคุณนั้นใส่รหัสเชิญของคุณด้วยนะครับผมนะ ต่อมาคือรางวัลตรงนี้นะ รางวัลตรงนี้คือว่าให้เพื่อนของเรามากรอกรหัสเชิญของเราที่ตรงนี้นะครับ ให้เขาใส่มาตรงนี้นะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างของผมก็กดตรงนี้ไปนะ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ ตรงนี้นะ คัดลอกปั๊บเลย แล้วก็ไปที่รางวัล แล้วก็ปิดไป กรอกนะ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญตรงนี้นะครับ นี่นะ พอใส่ไปแล้วก็ให้กดว่าส่งไปนะครับ ซึ่งระบบบอกว่านะครับ สามารถที่จะใส่แค่ได้ครั้งเดียว ครั้งเดียวเองนะ เราจะใส่ได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็นะครับเราจะได้อยู่ที่ 3,000 คะแนนด้วยกัน ถ้าเราใส่นะครับให้เพื่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของภารกิจของการเช็คอินก็ไปเช็คอินได้จะได้ 1 วันก็ 98 คะแนน พรุ่งนี้มาเช็คอินต่อต่อเนื่องก็ได้อยู่ที่ 168 คะแนน มะรืนนี้ก็ได้ต่อนะครับผมนะ ก็คือเราจะได้ทุกวันนะ ถ้าเราสามารถที่จะมาเช็คอินได้ต่อเนื่องทุกวันนะครับ ส่วนภารกิจดาวน์โหลดแอปทดลองใช้ อันนี้ผมไม่แนะนำให้เราทำนะครับ และก็คลิกที่โฆษณาเพื่อรับเหรียญอันนี้ 3 ครั้งก็สามารถทำได้นะ ก็คลิกไป 3 ครั้งดูโฆษณาไป 3 ครั้งคุณจะได้อยู่ที่ 150 คะแนนด้วยกันนะครับ รับชมวิดีโอ 3 วิดีโอจะได้ 100 คะแนน แล้วก็อันนี้คือใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลา 5 อัน ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในเกมเมื่อกี้นะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ทุกคนน่าจะเป็นนาฬิกา เป็นการเพิ่มเวลา แล้วก็ในส่วนของหลอดไฟเป็นการบอกว่ามันอยู่ที่ช่องไหนนะครับ ผมนะ เป็นการเฉลยให้แก่เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆจะถอนเงินก็มาดูตรงนี้แล้วก็เช็คตรงนี้นะเช็คที่คำว่ายอดเงินที่ได้ไม่ใช่ว่าเหรียญของฉันตรงนี้นะยอดเงินได้ถ้าเกิน10 บาทก็คือ10 บาทขึ้นไปสามารถถอนได้เลยนะครับเหมือนอันนี้ก็กดถอนได้เลยนะครับนะกดถอนทั้งหมดเลยแล้วก็กดยืนยันไปนะครับแล้วก็เราก็รอประมาณ 1-7 วันนะครับเงินก็จะเข้ามาอินชาอัลลอฮ์เนาะอันนี้ก็ถอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดที่ประวัติการถอนเงินนะครับนี่ทุกคนนะก็ประวัติบันทึกการถอนเราถอนไป 38 บาทจุด25 สตางค์เมื่อกี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ